สวัสดีครับ พบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWin Pool วันนี้พาทุกท่านมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเคมีของ Astral pool ครับ อีกหนึ่งตัวครับที่ขายดีใช้งานได้ดีมากๆนะครับ เมื่อน้ำเกิดปัญหามีตะไคร่เขียวนะครับ เขียวหนักมากๆ ตัวนี้ครับเอาอยู่ ปกติจะใช้ชื่อเดิมว่า Extra Algicide ครับ ของ Astral pool Extra Algicide ก็คือแบบเข้มข้นพิเศษเลย ปริมาณการใช้ครับ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ หนึ่งร้อย คิวนะครับ ถ้าเกิดตะไคร่เขียวเข้มๆ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำนะครับ หนึ่งร้อย คิว บรรจุนะครับ ตัวนี้ ห้า ลิตรนะครับ หรือ ห้าพัน มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ หนึ่ง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย คิว นะครับ หรือนะครับ ตัวนี้จะมีบอกอยู่หน้าแกลลอนครับ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรต่อน้ำ สิบ คิว ถ้าเทียบเป็น สิบ คิว ครับ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรต่อน้ำ สิบ คิว นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือใส่แบบ อ่า กรณีที่นะครับ ข้างหลังก็จะมีสติ๊กเกอร์บอกนะครับ เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะบอกชัดเจน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น หนึ่ง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย คิว นะครับ ข้างหลังจะเขียนบอกนะครับ อ่า ถ้าใส่ maintain นะครับ ถ้าเป็นสาย สิบ คิว อะไรเงี้ยก็โดสอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ อันนี้คือปริมาณการใช้ นี่คือแบบเข้มข้นครับ ใส่ไม่เยอะนะครับ อ่า สุดคุ้มแน่นอนครับ Astral pool เปลี่ยนชื่อใหม่แต่คุณภาพยังคุณภาพเดิมคุณภาพดีนะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่นะครับ จาก Extra Algicide ครับ ตัวนี้ชื่อใหม่ครับ Algicide Extra นะครับ Algicide Extra สลับกันครับ เมื่อก่อน Extra Algicide คราวนี้ Algicide Extra เออ ไม่งงนะครับ ก็ขอให้เข้าใจตรงกันว่าคืออันเดียวกันนะครับ ของเดิมกับของใหม่นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่สลับกัน Algicide Extra นะครับ อย่างอื่นเหมือนกันหมดครับ เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนฉลากสติกเกอร์สินค้านะครับ เท่านั้นเองนะครับ วันนี้กับการอัปเดตนะครับ เคมีภัณฑ์ของ Astral pool ตัวใหม่ให้ทราบอีกหนึ่งตัว ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนฝากติดตามเคมีภัณฑ์ตัวอื่นๆครับ ของ Astral pool ที่ใช้งานได้ดีมากๆ วันนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ